พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะ สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้เลี้ยงอาหารกลางวัน และมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่เด็กพิการผู้ด้อยโอกาสค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นค่ะ นางปราณีธีรพานุ นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ก็ได้ร่วมกันเลี้ยงอาหารกลางวัน และมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นค่ะ ให้แก่เด็กพิการผู้ด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สานฝันและก็นำสิ่งดีๆค่ะมามอบให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในโลกมืดค่ะ ให้ได้รับความอบอุ่น และกำลังใจในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมค่ะ
ครับโดยโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นครับภายใต้การดูแลของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับปัจจุบันมีโรงเรียนในการดูแลทั้งสิ้นสิบโรงเรียนครับยี่สิบหกหน่วยย่อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีนักเรียนทั้งเบิดนี่เก้าสิบสามคนนักเรียนเตรียมความพร้อมห้าสิบสี่คน และการนักเรียนเรียนรวมกับนักเรียนสายตาปกตินี่สามสิบเก้าคน จากการที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับโดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศลร่วมกับจังหวัดขอนแก่น หน่วยงานองค์กรสมาชิกสภาสังคมสงเคราะห์ในจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์เจ็ดสิบหกจังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับซึ่งเพิ่นก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น คุณปราณีธีรพานุครับ
เมตตาแล้วก็ความรักให้แก่ลูกๆในวันนี้นะคะดิฉันก็ซึ้งใจมีทั้งหมด เก้าสิบหก คนนะคะเราก็นำอาหารแล้วก็ถุงปันน้ำใจซึ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างดิฉันในนามของนายกสมาคมก็ถือว่า ต้องขอขอบคุณนะคะที่ หัวอกแม่ได้ทำกิจกรรมในวันนี้แล้วเหมือนที่พูดนะคะว่าเห็นแล้วน้ำตาก็จะไหลเพราะคนเป็นหัวอกแม่ก็อยากจะให้ความอบอุ่นลูกๆนะคะในวันนี้ก็ ดิฉันในนามของนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ก็จะทำกิจการกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะคะในทุกปีซึ่ง
ดีๆเนาะนะครับที่หลายๆสมาคมนะครับได้ร่วมกันจัดขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีหลากหลายโรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเช่นโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นอยู่ที่
ค่ะ
ตำบลบ้านเป็ด
อ่ะ
นะครับอยู่ที่ทางตำบลสำล้านบ้านไกนา
ค่ะ
นะครับนั่นก็อีกเป็นหนึ่งโรงเรียนกันแล้วกันนะครับ
ซึ่งสมาคมนี้นะคะเขาบอกว่านอกจากโรงเรียนคนตาบอดเนี่ยก็จะไปที่เรือนจำจังหวัดขอนแก่นอีกด้วยค่ะก็
อืมเรือนจำกลางครับ
ใช่ค่ะ
ครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะครับ